ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
2023 WBC โตเกียว รอบก่อนรองชนะเลิศรีแมตช์คิวบาชนะออสเตรเลีย 4-3 คิวบาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และจะไปพบไมอามี สหรัฐอเมริกา 2023 WBC โตเกียว รอบก่อนรองชนะเลิศรีแมตช์ญี่ปุ่นชนะอิตาลี 9-3 ญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ จะไปไมอามี สหรัฐอเมริกา คศ 2023 WBC รอบก่อนรองชนะเลิศในไมอามี สหรัฐอเมริกา เม็กซิโกเอาชนะเปอร์โตริโก 5-4 เม็กซิโกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ คศ 2023 WBC รอบก่อนรองชนะเลิศในไมอามี สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเอาชนะเวเนซุเอลา 9-7 และผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ